การที่เรามีโรงงานผลิตไฟฟ้าพลังงานที่ไม่มีวันหมด และไม่ปล่อยมลภาวะเป็นพิษ นั่นดี แต่อุบัติเหตุในครั้งนี้ที่เกิดขึ้นจะช่วยย้ำเตือนให้พวกเราตระหนักถึงความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญ สำหรับคลิปนี้ NOKK RU จะขอนำเสนอโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์เชอร์โนบิล เป็นอุบัติเหตุทางนิวเคลียร์ขั้นร้ายแรงที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิล ตั้งอยู่ที่นิคมเชลฟิลด์ริมฝั่งแม่น้ำนีเปอร์ ใกล้เมืองพริเพียต แคว้นเคียฟทางตอนเหนือของยูเครน ใกล้ชายแดนเบลารุส ในขณะนั้นยูเครนและเบลารุสยังเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียต อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งบนโลกใบนี้ อุบัติเหตุในครั้งนี้เป็นอุบัติเหตุที่รุนแรงที่สุดอยู่ในระดับ เจ็ด ซึ่งเป็นระดับสูงสุดตามมาตรฐานระหว่างประเทศ ว่าด้วยเหตุการณ์ทางนิวเคลียร์ อุบัติเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวิศวกรได้ทำการทดสอบการทำงานของระบบหล่อเย็น และระบบทำความเย็นฉุกเฉินของแกนปฏิกรณ์นิวเคลียร์ แต่การทดสอบระบบได้ล่าช้ากว่ากำหนด จนต้องทำการทดสอบโดยวิศวกรกะกลางคืน ย้อนกลับไปเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก เวลา หนึ่งนาฬิกายี่สิบสามนาที ที่เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์หมายเลขสี่ของโรงไฟฟ้าเชอร์โนบิล มีพลังงานกระชากฉับพลันและไม่คาดคิดมาก่อน มีความพยายามที่จะปิดระบบแบบฉุกเฉิน แต่พลังงานกระชากขนาดใหญ่กว่ามากนั้นก็เกิดขึ้นในส่วนของพลังงานส่งออก ได้เกิดแรงดันไอน้ำสูงขึ้นอย่างเฉียบพลัน แต่ระดับตัดการทำงานอัตโนมัติไม่ทำงานส่งผลให้เกิดความร้อนสูงขึ้น จนทำให้แกนปฏิกรณ์นิวเคลียร์หมายเลขสี่หลอมละลาย และเกิดระเบิดขึ้นลุกเป็นไฟพวยพุ่งสูงเป็นแนวยาวส่องสว่างได้เห็นชัดในระยะไกล หลังจากเกิดการระเบิดสัญญาณเตือนฉุกเฉินดังขึ้นทั่วโรงไฟฟ้า วิศวกรกะดึกในห้องปฏิบัติการพยายามทำการควบคุม และหาสาเหตุที่เกิดขึ้น แต่ยังไม่รู้ว่าภายนอกเกิดอะไร ในขณะนั้นมีวิศวกรส่วนหน้าวิ่งเข้ามาที่ห้องปฏิบัติการ บอกว่ามันระเบิดไปแล้ว ไม่เหลือเตาปฏิกรณ์แล้ว ส่วนพนักงานและวิศวกรในขณะนั้นรู้สึกเสียขวัญเป็นอย่างมากรู้สึกมีรสเหล็กอยู่ในปาก ต่อมาในเวลา หนึ่งนาฬิกายี่สิบห้านาที มีเสียงระเบิดดังขึ้นอีก พนักงานเจ้าหน้าที่และวิศวกรส่วนหน้ากำลังวุ่นวายอย่างหนัก อาคารบางส่วนเสียหายอย่างหนัก วิศวกรรีบตรวจวัดสารกัมมันตภาพรังสีที่รั่วไหลออกมาทันที ปรากฏว่าวัดค่าได้ สามจุดหก ลิงเก้น แต่ทุกๆคนในที่นั้นรู้ดีว่าค่าที่วัดได้ไม่ใช่ค่าจริง แต่มันเป็นเพียงค่าที่วัดได้สูงสุดของเครื่องวัดเท่านั้น ทุกๆคนในที่นั้นผิวเริ่มแดงก่ำ บางคนหมดสติ บางคนอ้วกเป็นเลือด เจ้าหน้าที่ที่อยู่ใกล้เตาปฏิกรณ์ไม่ต้องบอกว่าจะเป็นยังไงบ้าง มีแผลพุพองเหมือนไฟไหม้ อย่างน่าเวทนา แต่ยิ่งไปกว่านั้นรองหัวหน้าวิศวกรได้ให้วิศวกรเขียนรายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ว่าไม่มีอะไรร้ายแรง ทุกอย่างเป็นแค่ความขัดข้องเพียงเล็กน้อยเท่านั้น สามารถควบคุมได้และปลอดภัย เพื่อรายงานต่อหัวหน้าวิศวกรและผู้อำนวยการโรงไฟฟ้าเชอร์โนบิล ในขณะที่ประชุมใหญ่ที่กำลังประชุมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แม้ว่ารายงานที่แจ้งมาดูเหมือนจะไม่มีอะไร แต่ก็มีบางคนในที่ประชุมสังเกตเห็นถึงความผิดปกติของรายงานที่แจ้งมา ที่ไม่อาจนิ่งนอนใจ อยากจะให้อพยพประชากรในเมืองพริเพียตออกทันที แต่ก็ไม่เป็นผล เพราะพวกเขาคือสหภาพโซเวียตที่ยิ่งใหญ่ จะให้เรื่องแค่นี้มาทำให้เสียเกียรติภูมิไม่ได้ แทนที่จะมีการสั่งอพยพ กลับกลายเป็นคำสั่งห้ามออกจากเมืองโดยเด็ดขาด ในขณะที่ชาวบ้านและผู้อาศัยอยู่ใกล้โรงไฟฟ้าต่างมาเฝ้าชม แสงไฟที่ลุกไหม้ส่องสว่าง และดูแปลกตาไม่เคยเห็นมาก่อน ก็เป็นปกติที่ชาวบ้านจะให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เพราะก็ไม่ได้เกิดเหตุการณ์ตื่นเต้นแบบนี้บ่อยๆ พร้อมกับความสวยงามจากแสงไฟ ท่ามกลางเศษฝุ่นละอองและรสชาติเหล็กที่อยู่ในปาก หลังจากนั้นหลายชั่วโมงได้มีหัวหน้าวิศวกรปฏิบัติการ ได้นำเครื่องวัดค่ากัมมันตภาพรังสีขนาดใหญ่ที่สามารถวัดค่าได้หลักพัน มาทำการวัดค่า แต่มันกลับระเบิดทันทีที่เปิดเครื่อง และเครื่องที่นำมาสำรองที่สามารถวัดได้ สองร้อย กว่าริงเก้น ก็สวิงขึ้นไปจนสุดแล้วสุดอีก ในขณะที่ทำการวัดพวกเขาอยู่แค่ภายนอกอาคารเท่านั้น ยังไม่ได้ไปถึงเตาปฏิกรณ์ด้วยซ้ำ รังสีที่รั่วไหลมากขนาดนี้ ก็ต้องแสดงว่าเตาปฏิกรณ์ได้ระเบิดไปหมดแล้ว ถึงแม้ว่าเตาปฏิกรณ์จะมีน้ำหนักถึง สองพัน กว่าตันก็ตาม ยังไม่เหลือส่งผลให้แกนปฏิกรณ์แพร่กระจายสารกัมมันตภาพรังสีออกมาสู่บรรยากาศภายนอก ได้มากถึงขนาดนี้ โดยพื้นที่บริเวณนั้นเต็มไปด้วยขี้เถ้าฝุ่นละอองที่มีสารกัมมันตภาพรังสีปนเปื้อน รวมถึงตะกั่วสีดำ มันเงา หรือกาไฟต์ตกอยู่เต็มพื้นที่บริเวณนั้น ตะกั่วดำหรือกาไฟต์มันคือแร่ที่จะพบได้ในส่วนของแกนปฏิกรณ์นิวเคลียร์เท่านั้น แสดงว่านอกจากเตาปฏิกรณ์จะระเบิดไปแล้ว ส่วนของแกนปฏิกรณ์นิวเคลียร์ ก็ได้ระเบิดออกมาแล้วเช่นกัน นั่นแสดงว่ารายงานที่แจ้งมานั้นโกหก อย่างค่าที่วัดได้ในรายงานไม่ใช่ สามจุดหก ลิงเกนอย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าค่า สามจุดหก ลิงเกนจะเท่ากับการเอ็กซเรย์ แต่ก็เป็นการเอ็กซเรย์ทีเดียวพร้อมกัน สี่ร้อย ครั้ง ที่โรงไฟฟ้าเชอร์โนบิลนั้นใช้แร่ยูเรเนียม สองสามห้า คุ้นๆกันไหมครับ ที่เป็นข่าวไปไม่นานนี้ และที่มันระเบิดออกมา มันจะแพร่กระจายสารกัมมันตภาพรังสีไปทุกที่ ทำลายสิ่งมีชีวิต มันสามารถทะลุทะลวงเหล็ก คอนกรีต หรือวัสดุอื่นได้อย่างสบาย ถ้าเปรียบยูเรเนียม สองสามห้า เหมือนกระสุนปืน หนึ่งกรัมของมันเท่ากับกระสุน หนึ่งพัน ล้านล้านนัด ได้ยินไม่ผิดนะครับ หนึ่งพัน ล้านล้านนัด แต่ที่น่าตกใจไปกว่านั้น ที่โรงไฟฟ้าเชอร์โนบิล มียูเรเนียม สองสามห้า อยู่ สาม ล้านกรัม ไม่อยากจะคิดว่าจะเป็นอย่างไรต่อ มีผู้เชี่ยวชาญบอกไว้ว่า อากาศ น้ำ ธรรมชาติ และสถานที่อยู่อาศัยจะปนเปื้อนไปด้วยสารกัมมันตภาพรังสีนี้ จะทำให้สิ่งมีชีวิตทั้งทวีป จะเจ็บป่วยและล้มตาย และมันจะเป็นอย่างนี้ต่อไปอีกร้อยปี หลังจากท่านรองสภาสภาและผู้เชี่ยวชาญไปถึง จึงให้นายพลทำการตรวจวัดค่ากัมมันตภาพรังสีโดยละเอียด ซึ่งค่าที่ได้นั้นน่าตกใจเป็นอย่างมาก เพราะมันไม่ใช่ สามจุดหก ลิงเก้นตามรายงานอย่างจริงๆ แต่มันกลับเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน ลิงเก้น มันคือสองเท่าของระเบิดปรมาณูที่ฮิโรชิมาในประเทศญี่ปุ่น ผ่านมา สามสิบ กว่าชั่วโมงตอนนี้ทั่วโลกก็ได้รู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น นั่นก็เป็นการบีบบังคับให้รัฐบาลของสหภาพโซเวียตมีคำสั่งอพยพประชากรที่อยู่ในเมืองพิเพียตและใกล้เคียงออกอย่างเร่งด่วน การอพยพนี้เพิ่งจะเริ่มขึ้น สามสิบหก ชั่วโมงของการระเบิด ประชากรและชาวบ้านตระหนักดีถึงผลกระทบที่จะตามมา ผลกระทบที่จะตามมากับผู้ที่สัมผัสมันโดยตรง คือถ้าไม่ตายทันที สารกัมมันตภาพรังสีนี้ก็จะกัดกินและทำลายเซลล์ของพวกเขาไปถึงไขกระดูก ภูมิคุ้มกันต่างๆจะล่ม อวัยวะภายในเริ่มเน่า เส้นเลือดจะแตก ผิวพรรณของพวกเขาจะกลายเป็นรอยแดงไหม้ และดำลงจนเป็นแผลพุพองเหมือนไฟไหม้สาหัส แม้แต่มอร์ฟีนก็ไม่สามารถระงับความเจ็บปวดได้ มันจะกินระยะเวลานานประมาณ สาม สัปดาห์ อย่างทุกข์ทรมานจนเสียชีวิต สาเหตุที่เกิดขึ้น เรามาดูสาเหตุที่เกิดขึ้นกันนะครับ เริ่มต้นจากการทดสอบระบบความปลอดภัยของเตาปฏิกรณ์หมายเลขสี่ เตาปฏิกรณ์หมายเลขสี่นั้นได้เปิดใช้งานมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ตลอดระยะเวลา สาม ปีที่เปิดการใช้งานมานั้น มีการทดสอบระบบความปลอดภัยถึง สาม ครั้ง แต่ไม่สำเร็จสักครั้งจนมาถึงครั้งที่สี่ ที่เกิดการระเบิดขึ้น โดยแท้ที่จริงแล้วย้อนกลับไปก่อนเกิดเหตุ สิบ ชั่วโมง แผนทดสอบจะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ในตอนเวลากลางวัน ในขณะที่โรงไฟฟ้าเชอร์โนบิลนั้นปกติจะจ่ายไฟอยู่ที่ สามพันสองร้อย เมกะวัตต์ เมื่อถูกลดลงเหลือครึ่งหนึ่งแค่ หนึ่งพันหกร้อย เมกะวัตต์ และเตรียมที่จะลดต่อไปจนเหลือเพียง เจ็ดร้อย เมกะวัตต์ เพื่อจำลองสถานการณ์ เมื่อเกิดไฟฟ้าดับขึ้น จะทำการทดสอบระบบความปลอดภัย แต่ก่อนที่จะเป็นไปตามแผนการทดสอบที่วางไว้ ทางการได้มีการโทรมาแจ้งที่โรงไฟฟ้าเชอร์โนบิลว่า อย่าเพิ่งลดกำลังไฟฟ้าลงจนกว่าจะถึงเที่ยงคืน เพราะเป็นช่วงใกล้สิ้นเดือนโรงงานต่างๆมีความต้องการไฟฟ้าในการผลิต จึงทำให้การทดสอบเลื่อนออกไปอีกสิบชั่วโมง ไปเป็นกะกลางคืน และในช่วงเวลาเช้ามืดของวันที่ ยี่สิบหก นั่นเอง โดยวิศวกรกะกลางคืนที่ไม่ชำนาญการเหมือนวิศวกรกะกลางวันที่อยู่กันครบทีม วิศวกรบางคนในกะกลางคืนเพิ่งจะรู้ก่อนหน้านั้นเพียงหนึ่งชั่วโมงด้วยซ้ำว่าจะมีการทดสอบระบบความปลอดภัยที่เลื่อนออกมาจากกะกลางวัน ปกติเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์นั้นจะถูกออกแบบมาให้ทำงานเต็มกำลัง แต่เมื่อมีการลดพลังงานเหลือครึ่งเดียว จะทำให้เกิดสารตกค้างที่เรียกว่าสารซีนอน ยิ่งลดการทำงานลงมากเท่าไหร่ และนานเท่าไหร่ สารตกค้างนี้ก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้น และสารซีนอนนี้เอง ที่ทำการให้ประสิทธิภาพของเตาปฏิกรณ์เสียสมดุล จากการที่ลดลงมาอยู่ที่ เจ็ดร้อย เมกะวัตต์ ทำให้มันลดลงต่ำไปกว่าที่ตั้งไว้ไปอีกมาก จนถึงขั้นแทบไม่มีกำลังพลังงานหลงเหลืออยู่อีก เพียงแค่ปิดระบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้น เพื่อให้สารซีนอนค่อยๆหายไป ให้เกิดสมดุลกลับมาเหมือนเดิม แต่ด้วยความกลัวที่โรงไฟฟ้าจะไม่สามารถจ่ายไฟได้ในเวลากลางวัน จะทำให้ผู้คนและโรงงานในเมืองพิเพียตมันมีไฟฟ้าใช้ รองหัวหน้าวิศวกรในตอนนั้น กลับสั่งเพิ่มพลังงานอย่างรวดเร็วทันที แต่พลังงานก็เพิ่มขึ้นน้อยมากๆ จนต้องเอาแท่งควบคุมแกนปฏิกรณ์ออกจนหมด สองร้อยสิบเอ็ด แท่ง เหลือเพียงน้ำและสารซีนอนที่จับตัวแกนปฏิกรณ์อยู่ แท่งควบคุมแกนปฏิกรณ์ก็เหมือนเบรก หน้าที่ของแท่งควบคุมที่มีไว้ลดความรุนแรงของแกนปฏิกรณ์นิวเคลียร์ ทันใดนั้นที่นำแท่งควบคุมแกนปฏิกรณ์ออกจนหมด พลังงานก็เพิ่มขึ้นสูงทันทีภายในหนึ่งวินาที ทำให้สารซีนอนละลายน้ำจนหมด น้ำที่ใช้ในการหล่อเย็นแกนปฏิกรณ์กลายเป็นไอน้ำ แต่โดยปกติแล้วจะมีปุ่มควบคุมที่จะนำแท่งควบคุมแกนปฏิกรณ์ให้กลับมาอยู่ในตำแหน่งเดิม โดยปกติ แท่งควบคุมจะต้องทำมาจากโบรอน ซึ่งสามารถยับยั้งแกนปฏิกรณ์ได้ แต่กลับกัน แท่งควบคุมที่โรงไฟฟ้าเชอร์โนบิล ดันทำมาจากตะกั่วดำหรือกาไฟต์ เมื่อถูกความร้อนที่สูงขึ้นจึงทำให้มันแตกระเบิดออกจากกัน พลังงานตอนนั้นเพิ่มขึ้นสูงมากเป็นสิบเท่า กว่าการทำงานเต็มกำลังปกติ จาก สามพันสองร้อย เมกะวัตต์ เป็น สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย เมกะวัตต์ ทำให้เตาปฏิกรณ์ระเบิดขึ้นอย่างรุนแรง เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ อาร์ บี เอ็ม เค ที่สหภาพโซเวียตออกแบบนั้นมีความไม่สมบูรณ์ การลดต้นทุนอย่างไม่จำเป็น ทำให้เกิดหายนะในครั้งนั้น ขอแสดงความเสียใจและไว้อาลัยกับผู้ที่จากไป และผู้ประสบภัยในครั้งนั้น และขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมคลิปจนจบ รบกวนเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง NOKK RU ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ <laughs>